เจ้าโอผมเหนื่อย ผมบอกว่าไม่ไง
บาส นี่เราไม่ได้มีอะไรกันหลายเดือนแล้วนะเรายังเป็นแฟนกันอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ผมรักคุณนะ แต่วันนี้ผมเหนื่อยไง คุณช่วยเข้าใจผมหน่อยได้ปะ
ทำไมวะเราแค่อยากมีอะไรกับแฟนอ่ะมันผิดด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเธอใจเย็นก่อนนะ เธอทะเลาะกับแฟนมาเหรอ
เออดิบาสอะไม่ยอมมีอะไรกับเราหลายเดือนแล้วอะเราเป็นคนด้วยเราก็มีความต้องการอะ
งั้น ถ้าเธอไม่รังเกียจอ่ะ ให้เราช่วยไหมล่ะ
แฟรงค์ เธออย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
เราไม่บอกใครหรอก แต่ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่า เธอจะเก่งเรื่องพวกนี้ด้วยอะ แฟนเธอนี่ก็โง่เนาะ มีของดีอยู่กับตัวแท้ๆอืม เราเห็นมันโทรมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะ เธอรีบไปเถอะ เราอะจะอยู่ในที่ของเรา แต่ว่า เธออะต้องมาหาเราบ้างนะ
อืม
ใครทักมา
อ๋อโฟทักมาชวนไปเที่ยวไม่มีอะไรหรอก มีอะไร
เฮ้ย
บาส บาสมาได้ไงอ่ะ
พวกมึงสองคนทำอย่างนี้กับกูได้ไงวะ อีกคนนึงก็เพื่อน อีกคนนึงก็แฟนเนี่ย ไอ้แฟง กูเพื่อนมึงนะเว้ย
ก็เพราะเราเป็นเพื่อนบาสไง เราเลยทำแทนบาสอ่ะ
พอเถอะแฟรงค์ บาสเขาขอโทษนะเขาสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกอ่ะ
ไม่ต้องมาสัญญา ไอ้คนที่มาส่งสู่เอาไม่เลือกแบบคุณเนี่ย ไม่มีผู้ชายคนไหน จะเอาเป็นแม่ของลูกหรอก อ๋อ ยกเว้นผู้ชายบางประเภท ที่แม่งเอาไม่เลือกแบบมึงอะ
ไอ้บาส
ทำไม ฮะ มึงอยากได้มันมากใช่ปะมึงก็เอาไปดิ แต่กูจะบอกอะไรมึงไว้อย่างนะเว้ย ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย มันมีแต่ตัวและความต้องการทางเพศแค่นั้นแหละ แล้วกูก็ขออวยพรให้พวกมึงสองคนเนี่ย ล้มเหลวกันไปจนตายเลยแล้วกัน